เปิดภาพล่าสุดอาต้อยเศรษฐาหยุดทำคีโมต้องให้อาหารทางสายยาง น้ำหนักลดลงอย่างน่าใจหายทำให้ต้องหยุดการให้คีโมอีกครั้งสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อาต้อยเศรษฐาวัย 77 ปีที่ตอนนี้กำลังรักษาตัวจากโรคมะเร็งปอด โดยล่าสุดอีฟลูกสาวของอาต้อยได้เผยภาพคู่กับคุณพ่อที่พักอยู่ในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์พร้อมอัปเดตอาการของคุณพ่อว่าส่งยิ้มบ๊ายบายท้ายปี 64 ปกติสวดมนต์ข้ามปีกันทุกปี แต่ปีนี้พ่อดูอยากดูพลุแฮะ เลยบอกว่าให้พักก่อน เดี๋ยวจะเรียกมาสวดมนต์และดูพลุตอนจะเที่ยงคืน ขอบพระคุณทุกความหวังดีทุกกำลังใจทุกคำอวยพรที่มีให้พ่อและครอบครัวของเรามาโดยตลอด มันมีความหมายกับเราทุกคนมากๆค่ะพ่อต่อสู้เยอะและวันนี้ยังยิ้มได้เพราะบอกว่าจะถ่ายรูปลงไปให้ทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้พ่อ ช่วงนี้พ่อจะเบลอยาติดติดดับดับบ้างและอ่อนเพลียเพราะทานเองไม่ค่อยได้ แต่วันนี้ดูสดชื่นส่งท้ายปีพร้อมรับปีใหม่และเชื่อว่าอะไรจะดีขึ้นขอส่งความปรารถนาดีทุกประการที่ทุกท่านมอบให้กลับไปสู่ทุกท่านร้อยเท่าพันเท่าคำอวยพรใดๆที่ประเสริฐจงบังเกิดแก่ทุกๆท่านในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ